จังหวัดราชบุรี ปปส.แถลงจับขบวนการขนยาเสพติดข้ามชาติ พร้อมของกลาง ยาไอซ์ 960 กิโลกรัม เมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่สำนักงาน ปปส.นายวิชัย ชัยมงคล เลขาธิการ ปปส.พร้อมด้วย พลเรือโทสิทธิชัย ต่างใจ รองเสนาธิการทหารเรือ พันเอกมารุต เปล่งขำมารุต ผู้อำนวยการกอง 12 สปข.ศรภ.พันตำรวจเอกนพสิทธิ์ มิตรภักดี รองผู้บังคับการ ปส.1 ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมยาไอซ์ 960 กิโลกรัม ที่บรรจุอยู่ในกระสอบทุเรียนอบแห้ง พร้อมผู้ต้องหา 7 คน ได้ที่บ้านพักไม่มีเลขที่ ในพื้นที่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี นายวิชัย ชัยมงคล เลขาธิการ ปปส.ได้กล่าวว่า การจับกุมดังกล่าว สืบเนื่องจากสำนักงาน ปปส.สืบทราบข้อมูลทางการข่าว ทราบว่าเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติ ที่มีพฤติกรรมลักลอบลำเลียงยาเสพติดประเภทยาไอซ์ มาจากทางภาคเหนือ แล้วจะนำยามาพักตามเส้นทางที่ผ่าน เพื่อเตรียมนำลงไปภาคใต้ส่งประเทศที่ 3 จึงได้สั่งการให้นายปริณะ เมฆานันท์ ชุดปฏิบัติการพิเศษอินทรี 19 บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ และกองบัญชาการกองทัพไทย สืบสวนติดตามพฤติกรรมของขบวนการค้ายาเสพติดดังกล่าวอย่างใกล้ชิด จนต่อมาสำนักงาน ปปส.นำโดย ชุดปฏิบัติการพิเศษอินทรี 19 ร่วมกับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ และกองบัญชาการกองทัพไทย ได้สืบรู้ถึงพฤติกรรมขบวนการแอบลักลอบขนยาข้ามชาติ จนสามารถเข้าจับกุมขบวนการดังกล่าวได้ ที่บริเวณบ้านพักไม่มีเลขที่ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี โดยจับกุมผู้ต้องหาได้ 7 คน พร้อมยึดยาไอซ์ที่บรรจุอยู่ในกระสอบทุเรียนอัดแห้งจำนวน 960 กิโลกรัม ซึ่งการจับครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่มีการใช้อาวุธหรือขัดขืนการจับกุมแต่อย่างใด โดยผู้ต้องหาเป็นคนไทยทั้งหมด และอยู่ในระหว่างการควบคุมตัว เพื่อสอบสวนที่สำนักงาน ปปส.ได้เพียง 3 วันตามกฎหมาย อย่างไรก็ดีทางเจ้าหน้าที่จะเร่งรีบรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการต่อไป ซึ่งเคสนี้น่าจะเป็นขบวนการเดียวกันกับที่เคยจับกุมไปเมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งมีเส้นทางลำเลียงมาจากชายแดนทางภาคเหนือ ผ่านเข้ามาตามภูเขาและแม่น้ำ ลักลอบเอามาพักยาตามจังหวัดทางผ่าน ซึ่งจะเปลี่ยนคนนำพาไปเรื่อยๆ ตามพื้นที่ของภาคนั้นๆ เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ และไม่ให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มได้ง่ายๆ ก่อนจะลำเลียงลงไปสู่ภาคใต้ และขนย้ายยาทางเรือ ส่งต่อไปยังประเทศที่ 3 เช่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และญี่ปุ่น หรืออาจจะส่งไปประเทศมาเลเซีย โดยใช้รถยนต์เป็นพาหนะแอบซ่อนตามใต้ท้องรถ ทางชุดจับกุมจึงต้องป้องกันและตรวจสอบทั้งสองทาง คาดว่ากลุ่มขบวนการลักลอบขนยาเสพติดข้ามชาติชุดนี้ น่าจะมาจากเครือข่ายหลายประเทศ ที่เรียกว่าอาชญากรรมข้ามชาติ ส่วนประเทศไทยจะเป็นที่พักยาเท่านั้น ส่วนมูลค่าของยาถ้าอยู่ที่ประเทศปลายทาง จะเป็น 10 เท่าของราคายาเสพติดที่จับได้ ซึ่งการจับกุมในครั้งนี้ถือเป็นการบูรณาการร่วมกันของหลายภาคส่วนทั้งทหาร ตำรวจ และมวลชน
ฮัลโหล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 
ครับสวัสดีครับ นะครับ ครับผม สวัสดีท่านสื่อมวลชนนะครับผมนาวาเอกอนันต์สุราวันครับรองผู้บัญชาการ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ ซึ่งชุดปฏิบัติการพิเศษ ของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือก็ถือว่าเป็นชุดปฏิบัติของศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของกองทัพเรือครับ ในเคสนี้นะครับ เมื่อเราได้รับข้อมูลข่าวสารจาก ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของกองทัพเรือนะครับ ว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ จังหวัดราชบุรีนะครับเราจึงได้มีการ ประกอบกำลังนะครับและประสานกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในการสนธิกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าทำการ ปิดล้อมตรวจค้นนะครับเป้าหมายซึ่งเป็น บ้านที่ไม่มีเลขที่ที่อำเภอโพธารามนะครับ เมื่อคืนนี้หลังจากที่มีการปิดล้อมตรวจค้นก็พบนะครับจำนวนยาเสพติดนะครับ ตามที่ได้นำมาแสดงให้ท่านสื่อมวลชนได้รับทราบในวันนี้นะครับซึ่งผลการปฏิบัติ ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับไม่มีการ ใช้อาวุธนะครับในการตรวจค้นนะครับ ขอบคุณมากครับ
นอกจากนี้เรายังมีทางผู้แทนของบชปส.และก็ศูนย์รักษาความปลอดภัย ของบัญชาการทหารสูงสุดนะครับที่ร่วมในการสืบสวนขยายวันนี้ครับขอเชิญทางฝ่ายผู้แทนของบชปส.
ครับผมพันเอกนพสิทธิ์ วิภักดีครับรองผู้การตำรวจปราบปรามยาเสพติด1นะครับกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้รับมอบหมายจากท่านผู้บัญชาการนะครับให้ มาแถลงข่าวนะครับในส่วนของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนี่ดูแลในเรื่องงานสอบสวนนะครับตอนนี้นะครับซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับในคดีนะครับเพื่อที่จะดำเนินคดีแล้วออกหมายจับเพิ่มเติมกับเครือข่ายนะครับที่เกี่ยวข้องเพื่อทำลายเครือข่ายนะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลครับ
เชิญผู้แทนของศูนย์รักษาความปลอดภัย
ครับกับผมพันเอกมารุตเปล่งคำนะครับผู้อำนวยการกอง12สำนักปฏิบัติการข่าวศูนย์สาธารณภัยนะครับก็ในส่วนของศูนย์สาธารณภัยเนี่ยในส่วนกอง12เนี่ยก็จะเป็นทีมงานนะครับในส่วนของการขยายผลนะครับหรือว่าสืบสวนสอบสวนปฏิบัติการข่าวนะครับร่วมกับทั้งตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับบชปสและก็ปปสนะครับ ก็เป็นการขยายผลครับเป็นการร่วมทีมนะครับขอบคุณครับ
ครับก็จะเห็นถึงการบูรณาการร่วมกันในการปราบปรามยาเสพติดอย่างที่ได้เรียนไปเบื้องต้นนะครับว่าสำนักงานปปส.เองเนี่ยเราก็ร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะยาเสพติดที่ไปต่างประเทศนะครับถ้าไม่ใช้ประเทศมาเลก็จะลงทะเลเมื่อลงทะเลก็ขีดความสามารถสูงสุดก็คือทหารเรือที่เราก็ได้บูรณาการร่วมกันในวันนี้ถ้าสื่อมวลชนมีอะไรที่จะสอบถามไหมครับเชิญเลยครับ เครือข่ายมันหลายประเทศก็มาจากทางประเทศเพื่อนบ้านที่จะเป็นผู้จัดหายาเสพติดจากแหล่งผลิตมา แล้วก็ในส่วนของประเทศไทยเองก็จะมีเครือข่ายที่เป็น คนในประเทศไทยเนี่ยที่คอยรับช่วงต่อ แล้วก็จะมีประเทศปลายทางที่จะรอรับอีกนะเพราะนั้นเป็นเขาเรียกเป็นอาชญากรรมข้ามชาตินะครับแล้วก็ ในส่วนของทั้งนี้เนี่ย ข้อที่น่าสังเกตจะเห็นว่า ไอซ์ก็ดีหรือว่าพวกเคตามีนเฮโรอีนที่เป็นล็อตใหญ่ๆถึงแม้จะใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านแต่ไม่ได้เอามาใช้ในประเทศไทยนะครับเป็นแต่เพียงประเทศที่ เป็นที่ผ่านยาแล้วก็พักยาแล้วเตรียมที่จะออกไปสู่ประเทศที่3นะครับหลายๆล็อตอย่างล็อตนี้ก็เหมือนกันนะครับว่าคราวที่แล้วพอเราจับไปได้สักตันกว่าเนี่ย ก็เป็นกลุ่มเดียวกันแล้วก็สืบสวนเพิ่มถึงมีการจับกุมเหมือนว่าถูกจับแล้วก็จะมาทดแทนอีกเพราะฉะนั้นจำนวนยาที่จำนวนมากๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะมาแพร่ระบาดในไทย ส่วนมากจะเป็นที่พักแล้วก็ที่ส่ง มูลค่าที่เทียบแล้วถ้าไปต่างประเทศก็ประมาณ10 เท่า ของราคาที่ในประเทศไทย ราคามันประเมินไม่ได้ แต่ว่ามันจะขึ้นเป็น10 เท่า แล้วแต่ว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่ ใช่ครับ คือในภาคเหนือเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าหนึ่ง พื้นที่เนี่ยเป็นภูเขาเป็นป่า สองมีแม่น้ำกั้นถ้าทางเชียงรายก็จะมีแม่น้ำแม่สาย ต่อมาจากก็แม่น้ำรวกก่อนที่จะลงแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงแสนเนี่ย ซึ่งแม่น้ำพวกนี้มันจะแคบและสามารถจะข้ามได้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นในการลักลอบลำเลียงเนี่ยเขาไม่ได้ขนมาทีเดียว ก็จะค่อยทยอยเข้ามาแล้วก็ลักลอบขนแล้วก็ใส่รถมาอีกที มาจากทางเหนือครับ ก็ 3-4 ประเทศ ถ้ารวมมาเลอยู่ที่ว่าในล็อตนี้เขาจะลงเรือหรือว่าจะไปมาเลเซีย จากที่เราจับเมื่อเคสที่ผ่านๆมาถ้าสมมติไปมาเลก็จะใช้รถหรือทำเป็นช่องลับ อย่างกรณีเคสที่เราจับไปเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับ 1.2 ตันเนี่ยอันนั้นก็ทำเป็นช่องลับ ใต้ท้องรถใต้กระบะ บรรทุกนะครับ แต่ถ้าหากว่าลงไปทางเรือนะจะมีวิธีการก็คือเอาเรือใหญ่เนี่ยไปจอดไว้ น่านน้ำสากล แล้วก็ใช้เรือเล็กลำเลียงจาก ชายฝั่งไปนะครับไปที่น่านน้ำสากลอีกทีหนึ่งแต่อันนี้วิธีการนี่เขาก็แล้วแต่เราก็ดักไว้สองทางนะครับคือทั้งทางบกแล้วก็ทางเรือโดยทางเรือก็จะมอบหมายให้กองทัพเรือเป็นผู้รับช่วงต่อในกรณีที่เราสามารถที่จะ control ต่อไปได้นะครับ แต่ในทางบกก็จะมีทางการข่าวของสรพ.กับทางบชปส.ที่จะปฏิบัติร่วมกัน โอเค ประมาณเท่าไหร่6 ปี พอกันไหมเดี๋ยวดูของกลางก่อน เนาะ ตอนนี้ทราบเป็นคนไทยนะ ไทยเล็กๆเนี่ย ไทยขนาดนี้ ก็น่าจะเป็นคนในพื้นที่ คนพื้นที่รับช่วงต่ออยู่ เป็นคนพื้นที่ภาคกลาง เป็นคนไทยเนี่ย ไม่มันคือในการลักลอบขนส่งยาเสพติดนี่เขาจะคัดเอา เป็นช่วงช่วง เขามาหลายช่วงแล้วนะครับทีนี้พอไปพักอยู่ในพื้นที่ ราชบุรีแล้วเนี่ยเขาก็จะ มีการให้รับผิดชอบช่วงหนึ่ง พวกนี้ถ้าสมมติว่าเขาขนต่อไปก็จะต้องไป drop ไว้สักที่แล้วมีคนมารับ คือจะคัดเอาไม่ให้หลักฐานกัน ตอนนี้อยู่ระหว่างการ สอบสวน ผู้ต้องหาอยู่ที่ปปส.ทุ่งสองห้อง แต่ยังเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับว่าเนื่องจากมีกฎหมายใหม่เนี่ย ความยากลำบากในการควบคุมผู้ต้องหาปปส.มีอำนาจในการควบคุม ผู้ต้องหาไว้3 วันก่อนที่จะส่งพนักงานสอบสวนเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันจะต้องมีการ ถ่ายวิดีโอไว้ตลอดเวลา นับตั้งแต่เมื่อคืนมานะครับเจ้าที่ต้องถ่ายไว้ตลอด อันนี้คือความยากลำบากในเรื่องของการขยายผลคดียาเสพติด ที่กฎหมายอุ้มหายเนี่ยนะครับจะต้องบังคับให้ทำแต่เราก็ได้ทำปฏิบัติตามกฎหมายทุกอย่าง ในกลุ่มพวกนี้เรากำลังตรวจสอบอยู่นะครับ กำลังตรวจสอบอยู่ประวัติกับปปส.อยู่ หรือว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มหนุ่มอายุสัก ดูจากหน้าตาก็ประมาณ30ต่อจากภาคเหนือคือจากชายแดนมาเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นคัทเอาท์ที่2หรือที่3ครับคือเขาจะพักเป็นช่วงช่วง คือบางช่วงเราไม่สามารถที่จะติดตามไปได้ตลอดอย่างกรณีอย่างนี้ว่าทำไมเราไม่ ให้เขาขนต่อแต่พื้นที่ถ้าเห็นแล้วมันเป็นสวนเป็นอะไรชาวบ้านที่มันเฝ้าดูไม่ค่อยได้ นะเดี๋ยวดูให้ตรวจพิสูจน์เลยดีกว่า เชิญนักวิทยาศาสตร์ จะมีใครอาสาที่จะ ช่วยนักวิทยาศาสตร์ไหมครับเชิญครับ please please.
สุจินต์ นฤภัย ภาพข่าว สุกัญวรี สุวรรณ รายงาน